การเพิ่มยอดวิวให้คลิปเฮาหรือว่าข้อความภาพนิ่งโพสต์เฮาต่างๆนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆมียอดวิวหลายขึ้นนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนชาว เฟสบุค นะครับ ชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเว้าเรื่องการเพิ่มยอดวิวให้คลิปเฮาแล้วก็ให้มีการเข้าถึงที่เพิ่มขึ้นนะครับเฮ็ดแนวใดนะครับสำหรับคนที่มีโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ เป็น Facebook ที่ว่าบ่เป็นเพจอะเนาะครับเนาะก็เพื่อนๆก็อ่า Facebook เนี่ยมันจะมีเพื่อนรับได้ทั้งหมด ห้าพัน คนนะครับ เข้าใจกันเนาะรับได้ ห้าพัน คนนะครับ ถ้าครบ ห้าพัน แล้วคนที่ขอมาเป็นเพื่อนเฮาก็จะได้เป็นแค่ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็เฮาก็จะรับเพื่อนบ่ได้นะครับพอเพื่อนกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นว่าให้ไปจัดการกับเพื่อนนะครับเฮาก็เข้าไปตรงนั้นนะครับ เข้าไปจัดการเพื่อนที่บ่มีความเคลื่อนไหวนะครับ บางที่เฟซเฮาสร้างมาห้าปีสิบปีนะครับ เพื่อนเก่าๆบางทีเขาเซาเล่นเฟซเล่นหยังเฮาไปลบออกนะครับไล่ลบออกนะครับเพื่อนๆไล่ลบออก แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพื่อนที่เป็นครีเอเตอร์เข้ามาแทนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ พวกอินเดียพวกแขกพวกเว้าบ่รู้เรื่องกันนั่นน่ะเนาะครับเนาะหลายหลายอยู่ในช่องของผมนี่แฮงหลายนะครับ ตอนนี้ผมทยอยไล่ลบไล่ลบออก คนที่เล่นเฟซจริงๆ ที่เล่นเป็นครีเอเตอร์จริงๆ มีบ่ถึงห้าร้อยคนซะมั้งนะครับ อยู่ในผู้ติดตามตอนนี้ เพราะว่าตอนเล่นใหม่ๆน่ะกดรับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเป็นพันๆคนนะครับ พวกเขามามาเป็นขบวนเลยนั่นล่ะเข้าไปไล่ลบออกนะครับ ไปไล่ทยอยลบออกนะครับ แต่อย่าลบออกทีละหลายนะครับออกทีละห้าคนสิบคนก็ได้ เวลาขอเพิ่มเพื่อนเข้ามาปุ๊บเข้าไปกดรับมันรับไม่ได้เขาก็เขาจะบอกว่าไปจัดการเพื่อนเขาก็ไปแตะไปตรงคำว่าจัดการนะครับเขาก็ทยอยลบออกนะครับ ที่นี่เขาจะได้แต่เพื่อนเป็นชาวครีเอเตอร์นำกันหมดนะครับ เป็นเพื่อนนี่จังได๋เฮาโพสต์หยังลงไปก็ต้องเห็นผ่านหน้าฟีดนะครับ ผ่านหน้าฟีดก็คือ การเข้าถึงการมองเห็นนั่นแหละถ้าผ่านไปคือเพื่อนเห็นนั่นก็คือเฮาได้ยอดการเข้าถึงนะครับนั่นแหละการเข้าถึงสำคัญอยู่นำเพื่อนนะครับ เพื่อนชาวอินเดียอินเดอร์พวกแขกพวกอาหรับพวกหยังนี่หลายนะครับ เขาเจ้าบ่ได้มาสนใจกับเฮานะครับ แนะนำให้เพื่อนๆไปลบออกนะครับ ลบออกแล้วเพิ่มครีเอเตอร์เข้ามาครับ เพื่อนๆจะมียอดวิวที่ปังแน่นอนนะครับ แล้วก็ขยันไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เฮ็ดมากับตัวเองนะครับ มันก็สิเริ่มได้ผลนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ผ่านกฎอิหยังดอกนะครับ แต่ว่ายอดการเข้าถึงนี่ดีมากนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของพิเชษฐ์พ้นพวกมาโดยตลอดนะครับก็ฝากเพื่อนๆไปลองเฮ็ดเบิ่งครับผม